คุณค่าตรงไหนล่ะ
ครับก็มาดูครับ เนี่ย คูโบต้าปล่อยข้าวครับ ตากเลยครับขนมาจากตรงไหนวะนี่ ขึ้นมาจากตรงไหนไม่ทราบเลย พร้อมมานี่เลยครับนี่ พร้อม อะไรนะ ข้าวรีบออกเลย เศษหญ้าออกเลยครับนี่ แบบสูงๆนี่ครับปล่อย ดีเลยครับ น่าจะเป็น70ครับอันนี้ DC 70นะครับ เอา หมดเลยบ่ คือหน่อยเด้ เกี่ยวมาจากไหนดิ โอ้นี่นะของเจ้าของนาอยู่ฝั่งนี้บ้านมัน นิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆ เป็น DC 70ครับอันเดียว วางแล้ว คนขับ <laughs> หน้าตาแบบ โอ้รถเทรลเลอร์อยู่นู่นนะ
จะเลิกสีอะไร
รถเทรลเลอร์รถไถลากเลยเดี๋ยวไปดูเทรลเลอร์นะฮะมีเด็กน้อยมาด้วยวันนี้ติดรถ เดี๋ยวไปดูเทรลเลอร์นะครับมาของ คูโบต้าคันเมื่อกี้แหละครับ นี่ครับ นี่ เทรลเลอร์นี่ รถลากเป็นคูโบต้าลากครับ DC 70โอ้เกี่ยวนี่ โอ้แบกไปตากไกลมากเลย นาเดียวเนี่ยนะโอ้ยสงสารรถแทน ทำไงได้ครับช่วงนี้ เนี่ย คูโบต้า40ครับ เนี่ยแต่ก่อนผมก็ประมาณนี้แหละครับเป็นคูโบต้า50ลาก DC 60ครับสมัยแต่ก่อน เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะ ธรรมดาครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ